ส่องเจ็ดคู่จิ้นวายสุดฮอตที่กระแสมาแรงอย่างมาก แฟนๆพากันจิ้นหนัก ฟินเวอร์กับเคมีเคใจที่เข้ากันดีสุดๆ จะมีคู่ไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ เริ่มที่คู่แรกสกายนานิคู่จิ้นที่มาแรงที่สุดก็ต้องยกให้กับคู่นี้สำหรับสกายวงรวี และนานิฮิรันกิจหลังซีรีส์ Boy Love High School Frenemy มิตรภาพปราบศัตรูทะยานสู่อันดับหนึ่งส่งผลในคู่นี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีสุดๆ กลายเป็นคู่จิ้นสุดฮอตที่ใครก็ตามไม่อยู่ จนต้องส่งผลงานเรื่องใหม่เตรียมฉายอย่างอูมาให้แฟนๆได้ฟินกันต่อยาวๆคู่ที่สอง เจมีไนน์และโฟร์ทเป็นอีกคู่จิ้นที่กระแสไม่เคยตกสำหรับเจมีไนน์นรวิทย์และโฟร์ทณัฐวัฒน์ที่ได้ฝากผลงานความฟินมาให้แฟนๆได้ชวนจิ้นกันไปแล้วถึงสามเรื่อง อย่างเรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน พระจันทร์มันไก่และเขียนรักด้วยยางลบ แถมยังส่งผลงานเรื่องใหม่รอฉายในปีนี้อย่างเรื่องเด็กชายไม่ไปสวรรค์ด้วย เรียกได้ว่าปังจนมีผลงานร่วมกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ คู่ที่สาม เจดและไบเบิลปังทั้งซีรีส์ทั้งคู่จิ้นจริงๆสำหรับสองหนุ่มเจเจพิพัฒน์และไบเบิลวิชพาสหลังผลงานซีรีส์เรื่อง Four Minutes on air ไปก็เรตติ้งดีอย่างมากพาให้ทั้งเจดและไบเบิลกลายเป็นคู่จิ้นสุดฮอตที่สะท้านวงการถึงกับต้องเปิดตัวซีรีส์ซีซั่นสองเตรียมมอบความฟินให้แฟนๆอย่างต่อเนื่องบอกเลยว่าคู่นี้เคมีดีสุดๆคู่ที่สี่ บิวกินและพีพีเป็นคู่จิ้นเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงที่ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับบิวกินพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์ที่ได้สร้างปรากฏการณ์ความฟินเอาไว้ในซีรีส์ที่ดีตลอดกาลอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอที่ทำเรตติ้งพุ่งทะยานสูงทุกตอนดังไกลไปถึงต่างประเทศแถมยังมีผลงานด้วยกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดกับภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีเตรียมฉายในวันที่ ยี่สิบ มีนานี้แฟนๆก็รอติดตามอย่างล้นหลามทีเดียว คู่ที่ห้า ซีนุนิวเป็นอีกคู่จิ้นที่ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีแฟนๆ support เพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับซีพฤกษ์และนุนิวชาวรินทร์เพราะความฟินคู่นี้เรียกได้ว่า mass ไปทั่วโซเชียลจากผลงานเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อและมีผลงานตามมาอีกเรื่อยๆอย่างดับแสงระวีและข้ามฟ้าเคียงเธอที่รอเตรียม on air แถมเคมียังดีสุดๆใครได้ดูผลงานคู่นี้รับรองว่าได้ฟินจิกหมอนอย่างแน่นอน คู่ที่หก ต้าอู่ออฟโรดเป็นอีกคู่ที่ชวนจิ้นไม่หยุดสำหรับต้าอู่พิทยาและออฟโรดกันตพลที่ส่งความ mass ไว้จากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาและกำลังจะมีผลงานด้วยกันเรื่องใหม่อย่างเรื่อง The Wicked Game ที่หลายคนต่างพากันจับตามองที่สำคัญคู่นี้ฟินออกมาอย่างนอกจอดูซีรีส์แล้วชีวิตจริงเขาก็ชวนฟินหนักมากบอกเลยว่าจิ้นคู่นี้แฮปปี้สุดๆเจ็ด แม็กกี้และบาสมาแรงไม่แพ้ใครก็ต้องคู่นี้สำหรับแม็กกี้รัชตะและบาสหัสนัทจากผลงานซีรีส์ boy love สุดโด่งดัง Forever You พอรักนำทางที่สร้างมาตรฐานไว้ดีแบบสุดๆทั้งซีรีส์และคู่จิ้นที่กระแสปังทำเอาแฟนๆนั้นตาม support อย่างมากมายเรื่องเคมีเคใจไม่ต้องพูดถึงเพราะฟินออกมาอย่างนอกจอเป็นอีกคู่ที่น่าติดตามอย่างมากทีเดียวค่ะ